สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นำโชค Channel สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่ง ของงวดวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงแนวทางต่างๆในคลิปนี้ แอดขอฝากคำเตือนดังนี้ค่ะ คำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจากช่องแม่นำโชค Channel ขอบคุณค่ะ คลิปนี้คุยกันหลังเลขออก แอดขออนุญาตถามข่าวคุณผู้ชมนะคะ โชคดีกันบ้างไหม สำหรับท่านที่โชคดี แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนท่านที่โชคลาภยังเดินทางมาไม่ถึง ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามาเริ่มสะสมแต้มบุญกันต่อ ด้วยการทำบุญทำทาน คิดดีทำดีกันต่อไปค่ะ ในช่วงต่อไปนี้ แอดขอนำคุณผู้ชม มาทบทวนแนวทางต่างๆของงวดที่ผ่านมา ที่แอดได้นำเสนอไป ว่ามีแนวทางใดบ้างที่เลขเข้า ก่อนอื่นมาดูผลรางวัลกันก่อนนะคะ ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออกคือ ห้าสอง รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกคือ เจ็ดหกสามแปดเก้าห้า และมาดูแนวทางที่แอดได้นำเสนอไปนะคะ แนวทางที่หนึ่ง เป็นแนวทางของเลขประจำวัน ซึ่งตรงกับวันอังคารข้างแรม มีตัวเลขที่เด่นคือ เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าห้าแปดหนึ่ง นะคะ เลขตัวที่เด่นสุดก็คือเลขห้านะคะ และก็เป็นตัวที่เข้าสำหรับผลรางวัลในงวดนี้ด้วยนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางที่สองค่ะ แนวทางจากเลขปกสมุดฉีกค่ะ จะเห็นว่าเล่ม A นะคะ มีเลขที่เข้า คือ มีเลขเก้า มีเลขห้า เลขสองนะคะ ส่วนเลขห้ากับเลขสองก็เข้าในส่วนของสองตัวท้ายรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็เล่ม B ก็เข้าในส่วนของสองตัวท้ายรัฐบาลไทยค่ะ ห้าสอง นะคะ ส่วนเล่ม C เล่ม D เล่ม E ตัวเลขไม่เข้านะคะ ไปต่อกันที่แนวทางที่สามนะคะ เป็นเลขจากเลขปฏิทินนะคะ มีตัวเลขที่เข้าคือเลขเก้าค่ะ เข้าไปในส่วนของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแนวไปต่อกันที่แนวทางที่สี่นะคะ เป็นแนวทางของสูตรบวกหนึ่งลบหนึ่งค่ะ มีเลขตามนี้นะคะ สำหรับงวดนี้ไม่เข้านะคะ ต่อไปไปต่อกันที่แนวทางที่ห้านะคะ เป็นแนวทางของเลขกำลังวันตลอดชีพค่ะ ซึ่งตรงกับวันอังคารนะคะ เลขที่เข้าก็มีเลขห้าค่ะ ต่อไปไปต่อกันที่แนวทางที่หกค่ะ เป็นแนวทางของเลขเด่นตลอดชีพค่ะ มีตัวเลขอยู่นะคะสามตัวคือหก เจ็ด แปดนะคะตัวที่เข้าก็คือมีเลขแปดนะคะ เป็นหลักร้อยของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ส่วนเลขหกถ้าปกติก็จะทราบกันนะคะว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเทียบเป็นตัวแทนกันก็จะมาเป็นที่เลขเก้านะคะ เข้าเป็นส่วนของหลักสิบของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ต่อไปไปต่อกันที่แนวทางที่เจ็ดนะคะ เป็นแนวทางของ สองตัวท้ายรัฐบาลไทยนะคะ แอดให้ไว้ที่หลักสิบมีห้าตัว เข้าที่เลขห้านะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ให้ไว้ห้าตัว เข้าที่เลขสองค่ะ เข้าที่ห้าสองตรงๆนะคะ สองตัวท้ายรัฐบาลไทย ส่วนตัวที่จับชุดนะคะ ก็จะมาที่ชุด ห้าสองค่ะ ตามนี้นะคะ ส่วนชุดคัดเด่นนะคะ ชุดคัดเด่นที่แอดคัดให้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คัดตัวที่ไม่เข้ามานะคะ ตามนี้ค่ะ แนวทางที่แปดไปดูแนวทางของ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ไปดูกันที่หลักร้อยนะคะ แอดนำมาเสนอให้คุณผู้ชมสามตัวนะคะ มีสี่ หก แปด นะคะ เน้นให้ที่สี่ แต่มาเข้าที่เลขแปดนะคะ ส่วนหลักสิบ เข้าที่เลขเก้าค่ะ หลักหน่วย ไม่เข้านะคะ แล้วก็ชุดที่เป็นชุดคัดเด่นนะคะ ก็ไม่เข้านะคะ ส่วนที่เป็นชุดคัดเน้นก็ไม่เข้านะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับแนวทางที่แอดได้นำเสนอไว้ในงวด วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา แอดก็ได้ทบทวนให้ครบทุกแนวทางแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจหรือชื่นชอบแนวทางไหนก็ติดตามได้ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ แนวทางใดที่แอดให้ผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย จะพยายามปรับปรุงในงวดต่อๆไปค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็หวังว่า ข้อมูลที่ได้นำมาเสนอคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ